เนื่อง เดือนกรกฎาคม ตลอดทั้ง
ไทยรัฐ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แถวตรง
ลำดับต่อไป
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสมาธิยามิ มุสา สิกขาปะทังสมาธิยามิ มณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สีเลนะนิพพุติงยันติ
ปาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยะ
โย วิวัชชันตุสัพ อิโน จัตตารโอ ธรรม อัตลาโต สุขิโต
โดยนำข้าราชการการถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยข้าราชการจังหวัดพิษณุโลกทุกหมู่เหล่า ที่มาร่วมชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
และพลัง
ลำดับต่อไป
เป็นค่ะ
การส่วนท่านอื่นๆนะคะ ก็ให้กับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แถวตรง
ค่ะขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะค่ะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพุทธเจ้านายพัชรเสฏฐ์ บุญศิริสาริศา รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะผู้จัดงาน และพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมร่วมกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และความรู้โรคหลอดเลือดสมองอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบครบหกรอบ ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงพสกนิกร ประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรผู้ยากไร้ยั่งยืน ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นที่ประจักษ์ ทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องของการรักษาสุขภาพ และการออกกำลังกายมาโดยตลอด ส่งผลให้เกิดการจัดงานในครั้งนี้
ค่ะโอกาส
เปิดงานนิทรรศการในครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากโรคหลอดเลือดสมอง เป็นสาเหตุการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของคนไทย ทั่วจังหวัดทั่วประเทศมีแนวโน้มสูงขึ้น ได้กำหนดจัดการโครงการเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบขึ้นโรงพยาบาลจิตเวชโรงพยาบาลบางระกำและโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง โครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผู้เกียรติทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ในวันนี้เองนะครับว่าจากที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกครับได้ได้กล่าวรายงานมาครับว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับ เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตก่อนวัยสมควรของคนไทยในครั้งนี้นะครับ ก็ได้มีในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจกันของทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับ ในจังหวัดพิษณุโลกของพวกเรานะครับ ที่ได้จัด นิทรรศการ อย่างนี้ขึ้นมานะครับ
สี่ สามสองหนึ่ง ค่ะและพิธีเปิดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบเฉลิมพระเกียรติในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพชุดต่อไปนะคะจะขอเรียนสุขจังหวัดพิษณุโลกนะคะจะเป็นชุดต่อจังหวัดพิษณุโลกนะคะ